ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนะ ก็ยังเป็นบรรยากาศของฟุตบอลลีกเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูผลบอลของเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนคู่ที่เราเลือกมาก็เป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับฟูแล่มนะลิเวอร์พูลต่ออยู่แพงเลยลูกครึ่งควบสองผมให้เลือกลองไปทางทีมเยือนฟูแล่มนะก็เป็นลิเวอร์พูลชนะแหละแต่ชนะแค่ลูกเดียวเนาะเป็นลูกจุดโทษของซาร่านะก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะให้ลองทางฟูแล่มไปก็กินเต็มกันไปนะสำหรับเมื่อคืนนะช่วงบอลกลางสัปดาห์นี้ก็กินมาสองวันติดแล้วเนาะเมื่อวานก็กินเมื่อคืนก็กินเนาะสองวันติดกันเข้าไปแล้วเนาะพูดถึงผลบอลเมื่อคืนลิเวอร์พูลจากชัยชนะเมื่อคืนนะเมื่อคืนได้มาอีกสามแต้มนะก็เป็นห้าสิบเก้าตอนนี้ตามแมนยูอยู่แค่สี่แต้มนะแต่แข่งมากกว่าสองนัดเนาะตอนนี้ก็อยู่ใน พื้นที่ยูโรปาลีกเรียบร้อยแล้วนะสำหรับลิเวอร์พูลนะก็อยู่แบบแข็งๆเลยนะเพราะตามมาที่หกนี่คือสเปอร์นะมีห้าสิบสี่แต้มนำสเปอร์ตั้งห้าแต้มลิเวอร์พูลคิดว่าอย่างน้อยก็น่าจะได้ไปยูโรป้านะอย่างมากก็น่าจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะแต่ก็ต้องถามแมนยูดูก่อนนะเพราะอันดับสี่นี่เป็นแมนยูเนาะส่วนอีกคู่หนึ่งเมื่อคืนนะแมนซีเจอกับเวสต์แฮมก็เป็นแมนซิตี้ชนะไปได้นะสามประตูต่อศูนย์ก็ขยับมาเป็นจ่าฝูงแทนอาร์เซนอลนะที่ได้เป็นจ่าฝูงวันเดียวเท่านั้นนะตอนนี้ทางแมนซีก็นำอาร์เซนอลอยู่หนึ่งแต้มแล้วก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดก็ยังลุ้นกันได้อยู่นะสำหรับแฟนๆของอาร์เซนอลเนาะก็ยังลุ้นกับกับแมนซิตี้จนถึงช่วงโค้งสุดท้ายนะส่วนอันดับสามนี่ก็น่าจะลอยลำนะสำหรับนิวคาสเซิลนะส่วนอันดับสี่นี่ต้องแย่งชิงระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลนะก็น่าสนใจเลยสำหรับพรีเมียร์ลีกในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลอ่ะเดี๋ยวมาถึงฟุตบอลของวันนี้ฟุตบอลของวันนี้เป็นพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะวันนี้เลือกคู่นี้มาเป็นคู่ระหว่างไบรตันเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของไบรตันสนาม เอเม็กซ์ สเตเดียมเตะกันเวลาตีสองเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไบรตันเจอกับแมนยูวันนี้ที่ไบรตันอุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาแล้วก็ดูเหมือนจะมีฝนด้วยนะทางตอนใต้ของอังกฤษเนาะอ่ะมาเริ่มดูกันที่ head to head ก่อน head to head ของคู่นี้ฤดูกาลนี้ไบรตันเจอกับแมนยูมาสองนัดแล้วนะเป็นพรีเมียร์ลีกหนึ่งนัดแล้วก็ เอฟ เอ คัพหนึ่งนัดนะ เอฟ เอ คัพนี่รอบรองชนะเลิศเนาะนัดล่าสุดที่เจอกันมาก็เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะช่วงปลายๆเดือนนะเล่นกันที่บ้านของไบรตันวันนั้นเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ต่อเวลาก็เสมอกันนะเป็นแมนยูชนะจุดโทษไปได้เนาะก่อนหน้านั้นก็มีไบรตันชนะ สองหนึ่ง นะในพรีเมียร์ลีกนะบุกไป ชนะถึงโอลด์แทฟฟอร์ดเลย ดูรวมๆแล้ว หก แมตช์นี่ไบรตันชนะ สอง แมนยูชนะ สาม แล้วก็เสมอกัน หนึ่ง ครั้งนะ เสมอกัน หนึ่ง ครั้งก็เป็นแมนยูชนะนะ ก็เป็นแมนยูชนะลูกโทษ ดูจาก head to head นี่แมนยูยังดูเหนือกว่าทางไบรตันอยู่นะสำหรับ head to head ไบรตันชนะ สอง แมนยูชนะ สาม แล้วก็เสมอกัน หนึ่ง ครั้ง มาดูตารางคะแนนกันหน่อย อ่า ที่คุยเมื่อกี้เนะตอนนี้แมนยูอยู่ที่ สี่ เนาะ ก็เป็นลิเวอร์พูลอยู่ที่ ห้า ตามมาตอนนี้เหลือ สี่ แต้มแล้ว แต่แมนยูยังเหลือแมตช์ในมืออีก สอง เกมเนาะ ลิเวอร์พูล ห้าสิบเก้า แมนยู หกสิบสาม นะ คู่นี้ก็เดิมพันกันด้วยโควต้าแชมเปี้ยนลีกที่นั่งสุดท้ายนะ อันดับ สี่ นะ ส่วนทางไบรตันก็ยังมีลุ้นในฟุตบอลยุโรปอยู่นะ ไปถึงยูโรป้าได้นะ สำหรับไบรตันนะ ตอนนี้แข่งไป สามสิบเอ็ด เกมเอง เหลือตั้ง เจ็ด เกมในมือนะ ไบรตันตอนนี้ตามวิลล่าตามสเปอร์อยู่นะ ก็ยังมีลุ้นฟุตบอลยุโรปเลยนะ น่าจะลุ้นไปถึงยูโรปาลีกเลยสำหรับไบรตันนะ ตอนนี้แมนยูอยู่ที่ สี่ แล้วก็ไบรตันอยู่ที่ แปด มาดูฟอร์มหลังสุดกันหน่อย ฟอร์มหลังสุดของทางไบรตันนะ นัดล่าสุดนี่โหดเลยนะ เจอกับวูฟนะ วันนั้นไบรตันต่อวูฟลูกนึงนะ ผมให้เลือกลองวูฟไปนะ ก็โดนเต็มอิ่มเลยนะ โดนไบรตันอัดไป หก ประตูต่อศูนย์ หก แมตช์หลังสุดของไบรตันนี่ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง นะ ก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ทางฟอเรสต์ สาม ประตูต่อหนึ่งเนาะ แปลกใจเลยนัดนั้นก็คือเป็นต่อละบอลอย่างไบรตันไปเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ แต่ก็เจอฟอเรสต์ที่ดิ้นรนหนีตกชั้นนะ ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นมีเสมอแมนยู ศูนย์ศูนย์ ชนะเชลซี สองหนึ่ง แพ้สเปอร์ สองหนึ่ง แล้วก็มีชนะบอร์นมัธ สองศูนย์ นะ ก็ยังชนะมากกว่าแพ้อยู่นะสำหรับไบรตันตอนนี้ ส่วนแมนยู หก แมตช์หลังสุดนี้พอๆกันนะ ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะ หนักไปทางเสมอนะ นัดล่าสุดก็เพิ่งเบียดเอาชนะวิลล่าในพรีเมียร์ลีกไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอสเปอร์ สองสอง เสมอไบรตัน ศูนย์ศูนย์ แพ้เซบีย่า สามศูนย์ ชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ แล้วก็มีเสมอเซบีย่า สอง ประตูต่อสอง นะ ตอนนี้แมนยูก็เหลือแค่ลุ้นโควต้าไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ทาง เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศนะ ที่จะเจอกับทางแมนซิตี้นะ แมนยูก็ยังเหลืออีกถ้วยหนึ่งให้ได้ลุ้นนะ อันนี้คือฟอร์มของทั้งสองทีมใน หก แมตช์หลังสุด เดี๋ยวไปดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อย ฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนดูจากเจ้าบ้านก่อน เจ้าบ้านไบรตันนี่เล่นในบ้านนี่อย่างโหดเลยนะ หก แมตช์หลังสุดนี่ชนะ สี่ เสมอ สอง นะ แล้วก็เสียแค่ สาม ประตูนะ สาม ประตูนี่เสียแมตช์เดียวนะ เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป สามสาม นอกนั้นเล่นในบ้านไม่เสียประตูเลยนะ เจอวูฟนี่ยิงไป หก นะ เจอแมนยูยันเสมอ ศูนย์ศูนย์ เจอกิมบี้นี่ชนะ ห้าศูนย์ เจอพาเลซชนะ หนึ่งศูนย์ เจอเวสต์แฮมชนะ สี่ศูนย์ เล่นในบ้านนี้ค่อนข้างไว้ใจได้เลยนะ สำหรับทางไบรตัน ส่วนแมนยูเวลาออกไปเยือนไม่ค่อยดีนะ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ใน หก แมตช์หลังสุด โดยที่ สาม แมตช์หลังสุดนี้ยังชนะใครไม่ได้เลยเวลาออกนอกบ้านเนาะ แพ้เซบีย่า สามศูนย์ เสมอไบรตัน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดที่ออกนอกบ้านก็ไปเสมอกับสเปอร์ สองสอง นะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับแมนยูเวลาออกไปเยือนนะ ผิดกับทางไบรตันนะ ไบรตันเวลาเฝ้าบ้านนี่แข็งแกร่งจริงๆ โดยเฉพาะเกมรับนะ เกมลุกก็ยิงได้เยอะนะ นัดล่าสุดนี้เจอวูฟ ว่าเป็นบอลตื้อๆนะก็ยิงวูไป หก ประตูต่อศูนย์นะสำหรับไบรตันนะอันนี้คือฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนเดี๋ยวไปดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียไบรตันสามสิบเก้าเกมยิงไปแปดสิบเสียสี่สิบสามแมนยูห้าสิบห้าเกมยิงไปเก้าสิบแปดเสียห้าสิบเจ็ดแมนยูแข่งเยอะกว่าไบรตันนี่เกือบยี่สิบแมตช์เลยนะแต่ว่าไบรตันนี่ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียนี่ถือดีนะทางไบรตันนี่ค่าเฉลี่ยประตูได้นี่นัดละสองลูกเลยนะแมนยูนี่ยังยิงไม่ถึงนัดละสองลูกนะเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ดแปด ประตูเท่านั้นเองส่วนเกมรับนี่พอๆกันนะเสียเฉลี่ยนัดละหนึ่งลูกนิดๆนะแมนยู หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะไบรตัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะถ้าเทียบกันเป็นค่าเฉลี่ยนะไบรตันดูดีกว่าในเกมรุกแล้วก็แมนยูดูดีกว่าในเกมรับนะนี่คือค่าเฉลี่ยของทั้งสองทีมเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาเริ่มกันจากตัวเจ็บตัวแบนก่อนทางฝั่งไบรตันนะตัวเจ็บก็หลายตัวเหมือนกันนะอดัมลาลาน่าเซอร์เมียนโตเทลิกแลมตี้จาคอบโมเดอร์ตัวนี้ลงสนามไม่ได้เลยนะทั้งสี่คนส่วนอีเวนเฟอร์กูสันกับโจเอลเวลแมนก็ยังไม่ค่อยฟิตนะดูจากรายชื่อของไบรตันที่เจ็บนะก็ไม่ใช่ตัวจริงนะก็จะมีอีเวนเฟอร์กูสันนะที่เป็นตัวจริงตัวเดียวเนาะนอกนั้นก็เป็นตัวสำรองหมดอาจจะกระทบไม่เยอะนะสำหรับไบรตันตัวเยอะแต่ว่าเป็นตัวสำรองหมดนะส่วนทางแมนยูนี่ตัวจริงเพียบเลยนะสองตัวแรกนะวารานมาติเนสฟันเดอร์บิกกานาโชฮีตัน สกอตแม็กโทมิเน่ฟิลโจนนี่เจ็บลงสนามไม่ได้ทั้งหมดนะโดยเฉพาะเซนเตอร์สองตัวนะทั้งวารานแล้วก็มาติเนสลงช่วยทีมไม่ได้อย่างต่อเนื่องเลยเนาะฟันเดอร์บิกกานาโชนี่เจ็บยาวอยู่แล้วนะฮีตันก็เจ็บนะสกอตแม็กโทมิเน่มิดฟิลด์ตรงกลางก็เจ็บอยู่นะฟิลโจนไม่ต้องพูดถึงเนาะเอาเดี๋ยวไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กัน มาเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านนะไบรตัน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโกเป็นจ็อกสติลนะเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นโควิลกับลูอิสดังนะทางฝั่งซ้ายเป็นเอสซูบิยานทางฝั่งขวาเป็นปาสกาลกรอสนะต้องถอยมาเล่นนะทางขวาส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางก็เป็นไซเซโดกับแม็กอลิสเตอร์นะตัวรุกวันนี้ใช้มิโตมะอุนเดฟแล้วก็ซอลิมาร์นะหน้าเป้าวันนี้ต้องใช้เวลเบกแทนเฟอร์กูสันเนาะส่วนทางทีมเยือนแมนยูแผนเดียวกันนะ สี่ สอง สาม หนึ่งโกเป็นเดเคอาเซนเตอร์แบ็กวันนี้ใช้ลินเดเลฟกับลุคชอทางฝั่งซ้ายเป็นมาเลเซียทางฝั่งขวาเป็นดาโลนะไม่มีชื่อของวันบิซาก้ามิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้ก็ต้องเป็นซาบิเซอร์ยืนคู่กับกาเซมิโร่นะตัวรุกซานโชบรูโน่เฟอร์นันเดสและก็แอนโทนีนะวันนี้ใช้แรดฟอร์ดเป็นหน้าเป้านะก็ไม่มีชื่อของวูดเวกฮอตนะนี่คือสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้เป็นราคาวัดใจเลยนะทางเจ้าบ้านไบรตันต่ออยู่ครึ่งลูกสกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกเดี๋ยวจากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมดนะไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper เลือกไปทางเจ้าบ้านไบรตันนะ อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะราคาครึ่งลูกโอ้โหมันเป็นราคาที่ดูค่อนข้างยากนะราคาขาด ฟอร์มตอนนี้ของไบรตันก็ถือว่าดีขึ้นมานะ ทางแมนยูก็ไม่ได้แย่นะ ราคานี้ดูยากจริงๆเนาะแต่ผมเลือกจากฟอร์มโดยรวมนะ ฟอร์มโดยรวมของไบรตันนะผมดูเกือบทุกนัดเลยนะไบรตันฤดูกาลนี้เล่นสนุกนะใครไม่เคยดูไบรตันลองไปดูนะการขึ้นเกมรุกการจัดระเบียบในเกมรับการไล่บอลตรงกลางค่อนข้างดีเลยไบรตันดูสนุกเลย จากไอตัวที่น่าจะหมดน้ำยาไปแล้วนะอย่างเวลเบกนะแต่พอมาเล่นกับระบบของเดอเชบี้ก็ยังเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะเกมรุกของไบรตันดูเพลินมากเลยนะตอนนี้เหมือนแนวรุกของทางแมนซิตี้ยังไงอย่างนั้นเลยนะ ตัดบอลขึงแล้วก็ถ่ายบอลตัดบอลขึงถ่ายบอลนะแล้วก็หาช่องยิงจนเจอนะการลากเข้าของทั้งสองฝั่งนะทั้ง ทางมิโตมะแล้วก็ซอรี่มาร์นะค่อนข้างลื่นไหลเลยนะเออและอย่างกองหลังของแมนยูวันนี้นะไม่ค่อยดีด้วยนะเซนเตอร์สองตัวไม่อยู่นะแล้วก็ทางขวาเนี่ยโดยส่วนตัวผมนะเชื่อว่าเกมอย่างเงี้ยน่าจะเอาวานบิสก้าลงมานะไม่มีชื่อบาดเจ็บเนาะแต่วันนี้ใช้ดาโลนะดาโลนี่เกมรุกโอเคแหละแต่เกมรับไม่ค่อยดีนะวันนี้ต้องมาเจอกับมิโตมะน่าจะเกิดปัญหาเลยนะสำหรับทางฝั่งขวาของทางแมนยูนะแมนยูถ้าจะให้ดูก็มีปัญหาตรงเกมรับแหละนะเกมรุกก็ถือว่ายังพอไปวัดไปวาได้อยู่แต่ว่าดูการเล่นเป็นระบบเนี่ยผมมองว่าทางไบรตันเนี่ยเล่นเป็นระบบมากกว่านะแล้ววันนี้มาเจอกันที่บ้านของไบรตันนะแมนยูเคยมาเขี่ยไบรตันตกรอบรอง เอฟ เอ ครับที่นี่มาเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนาะไบรตันนัดนี้ก็น่าจะเก็บความแค้นเนาะก็น่าจะมาแก้แค้นแมนยูในนัดนี้นะพูดถึงแรงจูงใจของทั้งสองทีมก็มีทั้งคู่นะไบรตันก็ยังต้องลุ้นพื้นที่ยุโรปนะแมนยูก็ยังต้องปกป้องโควต้า ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในที่นั่งสุดท้ายนะก็ยังมีแรงจูงใจทั้งคู่นะเล่นกันเต็มที่แน่นอนนะแต่วันนี้ผมมองด้วยบอลระบบนะของทางไบรตันน่าจะเบียดเอาชนะแมนยูไปได้นะแมนยูนี่ถ้าวันไหนไม่มาก็คือไม่มานะถ้าวันไหนมาก็คือมานะแต่ไบรตันนี่เล่นดีเกือบทุกนัดนะต่อให้นัดที่แพ้ฟอเรสต์ก็เล่นดีนะแต่ยิ่งนัดล่าสุดนะยิ่งดีใหญ่เลยนะเจอกับวูฟนี่ยิงไปหกประตูต่อศูนย์นะเข้าล็อกเข้าลำไปหมดนะเกมรุกของทางฝั่งไบรตันนะค่าเฉลี่ยก็ดีนะค่าเฉลี่ยนี่เฉลี่ยสองประตูต่อนัดเลยอ่ะวันนี้ราคาไบรตันอาจจะต่อแบบ ขัดใจหน่อยนะราคาไบรตันต่ออยู่ครึ่งลูกนะแต่ผมให้กัดฟันเลือกต่อไปทางเจ้าบ้านไบรตัน สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดก็มาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้งสามแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube และก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ